พระกริ่งบาเก็ง วัดเอี่ยมบางขุนพรหม พระอาจารย์ทิม เจ้าพิธี พระกริ่งบาเก็ง เป็นพระกริ่งที่พบในประเทศกัมพูชา บนเขาพนมบาเก็ง จึงมีชื่อเรียกว่า พระกริ่งบาเก็ง หรือพระกริ่งนอก เป็นพระกริ่งที่เก่ามาก ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ว่าสร้างมานานเท่าใด พบในประเทศไทยบ้างตามกลุ่วัดต่างๆ แต่จำนวนน้อยมาก สำหรับพระกริ่งที่สร้างล้อพิมพ์พระกริ่งบาเก็งที่สร้างในประเทศไทยนั้น มีของพระมงคลราชมุนี หรือที่ส่วนใหญ่เรียกขานในสมณศักดิ์เดิมว่า ท่านเจ้าคุณศรี วัดสุทัศน์เทพวราราม สร้างโดยนำพระกริ่งบาเก็งนอกมาถอดพิมพ์ เริ่มสร้างรุ่นลองพิมพ์ในประมาณปี 2485 จำนวนไม่มาก แต่ยังมีพระกริ่งบาเก็งอีกองค์ที่สร้างขึ้นมา และเป็นที่นิยม คือพระกริ่งบาเก็งวัดเอี่ยมวรนุช ที่พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เป็นเจ้าพิธี พระครูวิสัยโสพล หรือหลวงปู่ทิมธรรมทโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ผู้สร้างตำนานพระเครื่องหลวงพ่อทวดที่โด่งดัง เป็นที่รู้จักกันทุกวันนี้ ในปี 2506 ได้รับนิมนต์ให้ขึ้นมาช่วยวัดปราสาทบุญญาวาสที่ถูกไฟไหม้ ในครั้งนั้นไปพักที่วัดเอี่ยมวรนุช และทางวัดได้จัดการสร้างวัตถุมงคล เพื่อเป็นที่ระลึก และเพื่อหาทุนมาบูรณะวัดเช่นกัน พระกริ่งบาเก็ง วัดเอี่ยมวรนุชบางขุนพรหม สร้างโดยการถอดพิมพ์ของพระกริ่งบาเก็งนอก พระอาจารย์ทิมเป็นเจ้าพิธีในการสร้าง และปลุกเสก เททองที่วัดเอี่ยมวรนุช เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2506 มีจอมพลประภาสจารุเสถียร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จำนวนสร้างประมาณ 3,000 องค์ เนื้อมวลสารอาทิ โลหะปลอกกระสุนปืนใหญ่ จากกรมสรรพาวุธทหารบก ชนวนเก่าพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ แผ่นยันจากพระเกจิอาจารย์สายใต้ และอื่นๆ เนื้อองค์พระสีเหลืองนวล แซมสีน้ำตาล เทแบบหล่อตันทั้งองค์ แล้วจึงนำมาเจาะสว่านที่ใต้ฐาน บรรจุเม็ดกริ่ง ก่อนอุดด้วยทองชนวน กล่าวได้ว่าได้รับความสนใจมาก เป็นที่นิยมรองลงมาจากพระกริ่งของท่านเจ้าคุณศรีสนเท่านั้น นอกจากเหรียญหลวงปู่ทวดแล้ว พระกริ่งบาเก็งวัดเอี่ยมวรนุชบางขุนพรหม ก็เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมเช่นกัน สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ